เอส ซี พี สี่ศูนย์เก้า ระดับเคเตอร์ มาตรการกักกันพิเศษ ห้ามสัมผัสกับ เอส ซี พี สี่ศูนย์เก้า โดยเด็ดขาด อะไรก็ตามที่สัมผัสกับ เอส ซี พี สี่ศูนย์เก้า ต้องถูกกักกันทันที พร้อมกับสิ่งที่ใช้ขนย้ายมันด้วย เอส ซี พี สี่ศูนย์เก้า ต้องเก็บไว้ในตู้หินแกรนิตตลอดเวลา การขนย้าย เอส ซี พี สี่ศูนย์เก้า ก็ต้องใช้คอนเทนเนอร์แกรนิตที่ปิดผนึกไว้เศษที่เกิดจากผลกระทบของ เอส ซี พี สี่ศูนย์เก้า ก็ต้องเก็บไว้ในตู้แกรนิตพร้อมเครื่องมือที่ใช้ขนย้ายมัน ลักษณะของ เอส ซี พี สี่ศูนย์เก้า ดูเหมือนแท่งผลึกควอตซ์ขนาดใหญ่ สูงประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร และกว้าง ศูนย์จุดหก เมตร สิ่งที่สัมผัสกับ เอส ซี พี สี่ศูนย์เก้า จะกลายสภาพเป็นผลึกหลังจากที่ผ่านไปแล้ว สาม ชั่วโมง ปฏิกิริยานี้จะเกิดกับวัตถุทุกชนิด ยกเว้นหินแกรนิต กระบวนการแปรสภาพจะดำเนินไปด้วยอัตราประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตรต่อนาที และจะและจะและจะเปลี่ยนวัตถุหรือสิ่งมีชีวิตนั้นเป็นหินผลึกทั้งหมดทั้งภายในและภายนอก ผู้ทดลองรายงานน่าจะกระบวนนี้เจ็บปวดมากคล้ายกับถูกน้ำแข็งกัด หลังจากที่กลายเป็นผลึกน้ำแข็งทั้งตัวแล้ว วัตถุนั้นก็จะส่งเสียงแตกหักอยู่ประมาณ ยี่สิบ นาที ก่อนจะแตกเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนระเบิดอย่างแรง สิ่งที่สัมผัสเศษเหล่านั้นจะเริ่มกระบวนการกลายเป็นผลึกทันที ซึ่งในขณะนี้ยังไม่มีวิธีการรักษาผลของมันกับสิ่งมีชีวิตได้